สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะพามาชม เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโคนะครับ ก็เป็น พระเกจิอาจารย์ยุค สองพันสี่ร้อย กว่าเนาะก็ เป็น พระเกจิที่เลื่องชื่อนะครับ ของอยุธยานะครับ ก็ เนี่ยครับพระ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท่านก็เป็นพระเนื้อดินนะครับ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ เล็กๆองค์เล็กๆนะครับ ก็มีหลายพิมพ์นะครับ สำหรับพิมพ์นี้ก็เป็น พิมพ์ พิมพ์ครุฑนะครับ พิมพ์นั่งหลังครุฑนะครับ พิมพ์ทรงครุฑใหญ่นะครับครุฑใหญ่ฮะ โอ้ ข้างบนนี้ก็เป็น รูอุดผงนะครับผงเป็นผงพิเศษนะครับผง ตามลำดับการสร้างของท่านนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ สำหรับนี้ก็ <coughs> เอามาให้เพื่อนได้รับชมกันเนาะก็วิจวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับ ทุกทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ มาช่วยกันดูช่วยกันศึกษานะครับ ก็ ชี้แนะนะครับ รับฟังนะครับ น้อมรับฟังนะครับ ก็ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้แบบว่าฟันธงเลยว่า องค์นี้แท้นะครับ ก็ <coughs> ก็เป็นภาพที่ดูยากเนาะก็ก็เราต้องมีความชำนาญมากกว่านี้นะครับ แต่ <coughs> พอได้มาก็มาแบ่งปันให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พระหลวงพ่อปานนะครับ มีหลายพิมพ์หลายทรงครับ ขี่ หนุมานนะครับ ขี่ไก่ขี่เม่นขี่ ปลานะครับ มีเยอะครับ ข้างหลังก็จะนูนๆหน่อยครับ แล้วก็มีรอยปาดนะครับ เนื้อหาก็ค่อนข้างเก่าเนาะก็ เพื่อนๆก็ รับชมแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วก็ ทุกคอมเมนต์นะครับ น้อมรับฟังครับ เนี่ยครับวันนี้ก็ด้านหลังนะครับเป็นรอยขูดลงมานะครับ รอยปาดนะครับ <coughs> เนี่ยทรงครุฑใหญ่นะครับ ก็เนื้อหาก็แห้งแห้งดีนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ